การทำงานแบบ Agile เวิร์กไหมสำหรับคนรุ่นใหม่ Agile Management หรือที่เรียกสั้นๆว่า Agile เป็นแนวคิดในการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เน้นหนักไปทางด้านการทำงานแบบยืดหยุ่นว่องไว ปรับตัวได้ดี และให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ทำงานเป็นรอบสั้นๆ เพื่อให้ทีมสามารถวัดผลและปรับปรุงงานได้บ่อยๆ ปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลง เปิดโอกาสให้เปลี่ยนแปลงตาม feedback จากลูกค้าหรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแทนที่จะทำงานเป็นแผนเดิมๆแบบเป๊ะๆไปเลย เน้นการสื่อสารในทีมมีการประชุมประจำวันหรือประชุมบ่อยๆ เช่น Daily Stand Up เพื่อให้ทุกคนรู้สถานะและปัญหาของงาน ทำงานร่วมกับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ลูกค้ามีส่วนร่วมตลอดกระบวนการทำงาน ไม่ใช่แค่มาตอนต้นหรือตอนจบ ส่งมอบงานที่ใช้ได้จริงแบบเรื่อยๆ ที่สามารถใช้งานได้แบบเป็นจริงเป็นจัง เพื่อให้ได้ feedback ที่เร็วขึ้นจากลูกค้าครับ เมื่อ Agile เกิดขึ้นกับโลกแห่งการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ถามว่า Agile เนี่ยเอามาใช้กับบริษัททั่วไปหรือหน่วยงานอื่นๆได้ไหม มีข้อดียังไงนะครับ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วครับ ช่วยให้องค์กรปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาดความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที ข้อสองก็คือเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า การส่งมอบผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องเป็นช่วงๆที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า จะทำให้ลูกค้าเห็นความก้าวหน้าของงานเป็นระยะนำไปสู่ความพึงพอใจเมื่อจบงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นทีมครับ ด้วยการสื่อสารที่เปิดเผยเป็นประจำ มีการปรับปรุงการทำงานบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้ทีมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ลดความเสี่ยงนะครับ การแบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ และการสอบงานอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงของความล้มเหลวในภาพรวมของงานได้ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วค่อยมาดูทำจบแล้วค่อยมาดู ก็จะเกิดความเสี่ยงที่ว่าความล้มเหลวเกิดขึ้นทั้งงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามาดูตอนจบทีเดียว การทำงานแบบ Agile ยังใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ คราวนี้ตอบคำถามนะครับว่า Agile นั้น work กับคน gen ใหม่หรือไม่ คำตอบก็คือ work ครับ work สุดๆ แล้วทำไมถึง work มาดูซ้ายขวาจุดเด่นของ Agile ตรงกับค่านิยมของคนรุ่นใหม่ในเรื่องอะไรบ้าง Agile มีจุดเด่นในการทำงานแบบยืดหยุ่นหรือ flexible นะครับ คนรุ่นใหม่ต้องการความสมดุลในชีวิตการทำงาน ไม่ชอบระบบหรือกฎระเบียบที่แข็งตัวมากเกินไป ปรับปรุงอะไรไม่ได้เลย Agile ทำงานเป็นทีมแบบ collaboration คนรุ่นใหม่ชอบการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ชอบการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นและการทำงานร่วมกัน Agile เน้นการ feedback และปรับปรุงแบบต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่าเป็น continuous improvement คนรุ่นใหม่ต้องการ feedback ที่รวดเร็ว ไม่ต้องรอการประเมินผลประจำปีหรือปลายปีชอบเรียนรู้และ ปรับปรุงการทำงานอยู่ตลอดเวลา Agile โฟกัสที่คุณค่า value over process โฟกัสที่คุณค่ามากกว่ากระบวนการทำงาน คนรุ่นใหม่สนใจงานที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อลูกค้า และเป็นงานที่มีความหมายต่อตัวของเขาเองมากกว่าเน้นเพียงแค่การทำงานตาม process เท่านั้น เรามาดูตัวอย่างการทำงานของหน่วยงานทั่วไปที่ใช้ระบบ Agile เข้ามาทำดูของ เอช อาร์ ก่อนทีมทรัพยากรบุคคล การปรับกระบวนการสรรหาให้สั้นนะครับ รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สื่อสารและทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับทีมต้นสังกัด รับฟัง feedback และปรับปรุงงานตลอดเวลานะครับออกแบบการฝึกอบรมเป็นโมดูลย่อยๆ ใช้เวลาน้อยแต่ได้ผลเพื่อให้ตอบโจทย์เวลาของแต่ละบุคคลและองค์กรนะครับ ให้สอดคล้องกัน การสร้างช่องทางสำหรับ feedback ที่รวดเร็ว เพื่อการปรับปรุงงานตลอดเวลาของฝ่าย เอช อาร์ นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง คราวนี้มาที่ทีมการตลาดนะครับเรื่องของการวางแคมเปญเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าแบ่งแคมเปญใหญ่ออกเป็นแคมเปญย่อยๆ แล้วก็ทดลองไอเดียใหม่ๆ ใช้เวลาสั้นๆ วัดผลและปรับปรุงการทำงานไอเดียเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพครับคราวนี้มาดู Agile ของฝ่ายบริหารบ้าง การตั้งเป้าหมายระยะสั้นอย่างเช่น รายไตรมาส Quarterly Business Review พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้ทันทีเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปใน quarter หน้า สร้างทีมบริหารข้ามสายงานนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็น Cross Functional Leadership Team นะครับ ดึงตัวแทนจากทุกฝ่ายอย่างเช่น การเงินการตลาด เอช อาร์ มานั่งร่วมโต๊ะกำหนดเป้าหมายร่วมกัน และลงมือทำด้วยกัน จัดการประชุมแบบสั้นๆ เป็นประจำอาจใช้วิธีแบบยืนประชุม Stand up Meeting ใช้ สาม คำถามเท่านั้น สัปดาห์ที่แล้วทำอะไร เจอปัญหาอะไร สัปดาห์นี้จะทำอะไรบ้าง การกระจายอำนาจการตัดสินใจให้ทีมงานให้มากขึ้น เพื่อลดหลั่นสายการบังคับบัญชาที่จะต้องยืดยาวขึ้นไปถึงคนสูงสุดเซ็นนะครับ มาถึงข้อสรุปที่ว่า Agile เหมาะกับคน gen ใหม่หรือไม่ ขอตอบว่าเหมาะมากเลยครับ ยังเหมาะกับทุกองค์กรที่ต้องเผชิญกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในปัจจุบันและในอนาคตอีกด้วย Agile เป็นเครื่องมือที่จะช่วยดึงศักยภาพของคน gen ใหม่ออกมาได้อย่างเต็มที่ และจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้องค์กรที่ใช้แนวทางในการทำงานแบบนี้ เป็นองค์กรที่น่าสนใจเข้าทำงานสำหรับคนรุ่นใหม่ครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการใช้บริการ เอช อาร์ Solution หรือการวางระบบ เอช อาร์ ครบวงจรนะครับ บริการเรซูเม่พร้อมบริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ